อส่งสัญญาณเพิ่มให้กับพ่อแม่นะครับว่าเด็กไม่ใช่ผ้าขาวฉะนั้นผ้าสีพื้นของเขาแต่ละคนไม่เหมือนกันการที่ทำให้เกิดการเหตุอาจจะอ่อนไหวต้องใช้คำว่าเปราะบางและอ่อนไหวต่อจิตใจนั้นได้เนี่ยเด็กบางคนก็อาจจะไม่ได้รู้สึกอะไรเขาก็อาจจะปรับตัวปรับสภาพกันไปได้ แต่อย่าลืมนะเมื่อมีเด็กเลี้ยงง่ายก็มีเด็กเลี้ยงยากมีเด็กอ่อนไหวง่ายเก็บทุกเม็ด คืออารมณ์ที่อ่อนไหวในลักษณะนั้นเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดบาดแผลจิตใจยิ่งถ้าเขามีทุนชีวิตที่อ่อน อยู่แล้วสมมุติว่าที่บ้านมีปัญหาเดิม หรืออาจจะมีความไม่แข็งแรงทางสภาวะทางจิตใจด้วยเหตุปัจจัยอะไรก็แล้วแต่เนี่ย การทำกิจกรรมนี้อาจจะเป็นตัวเพิ่มบาดแผลใจเนี่ยเกิดขึ้นได้แล้วอย่าลืมนะ ครูเราแล้วก็โดยระบบนิเวศผู้ใหญ่ของเราเองบางทีลืมเตรียมระบบนิเวศ เช่นการไม่ล้อกันระหว่างบูลลี่กันระหว่างเด็กกับเด็ก ระหว่างพี่กับน้องระหว่างพ่อแม่กับพ่อแม่บางทีมีระหว่างญาติพี่น้องกับญาติพี่น้องกันเองก็มีหมอเข้าใจว่าหรือครูกันเองก็มีซึ่งก็ไม่ได้หมายถึงว่าส่วนใหญ่นะแต่แน่นอนว่าถ้าเกิดมันมีขึ้นมาหรือยิ่งเป็น digital footprint ขึ้นมางานเข้าเลยครับงานงอกอันนี้บาดแผลซ้ำซาก แน่นอนว่าจะนำมาสู่ภาวะวิตกกังวล แล้วถ้าเป็นเด็กที่เปราะบางอยู่แล้วด้วยบวกกับที่ทุนชีวิตเขาอาจจะมีอ่อนแออยู่แล้วด้วยอาจจะกลายไปเป็นภาวะเครียดและในที่สุดตามมาด้วยภาวะซึมเศร้าได้ครับ